ไปดูการเสริมความมั่นคงระบบไฟฟ้า ลดปัญหากระแสไฟฟ้าขัดข้องจากสาเหตุต้นไม้ใหญ่ในพื้นที่กันค่ะ ไปที่วัดหมอเท่าจังหวัดกาญจนบุรี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เร่งตัดต้นไม้ที่ระสายไฟฟ้า คุณธนโชคพระสมบัติผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกว่า การดูแลและบำรุงรักษาระบบไฟฟ้าเป็นสิ่งสำคัญต่อความมั่นคงด้านพลังงานไฟฟ้าให้กับประชาชนและภาคธุรกิจ ป้องกันการเกิดปัญหาไฟตกไฟดับค่ะ กิจกรรมในครั้งนี้ดำเนินการตรวจสอบดูแลบำรุงรักษาระบบจำหน่าย 22 กิโลโวลต์ให้มีความพร้อมในการจ่ายกระแสไฟฟ้า โดยระดมชุดปฏิบัติงานตัดต้นไม้สูงใกล้แนวระบบจำหน่าย ถอนกอไผ่ขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้แนวสายไฟฟ้า ตัดต้นไม้แห้งที่มีความเสี่ยงที่จะล้มทับสายไฟฟ้าเมื่อเกิดพายุลมแรง และลิดรอนกิ่งไม้ตามแนวสายไฟฟ้าตามหลักรุกขกร บริเวณสถานีไฟฟ้าเขื่อนท่าทุ่งนา วงจรหน้าวัดหมอเท่า ระยะทาง 1 กิโลเมตร การดำเนินงานในครั้งนี้เป็นความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐและท้องถิ่น ในการบูรณาการแนวทางป้องกันปัญหาที่เกี่ยวข้องกับระบบจำหน่ายไฟฟ้า ช่วยให้การจ่ายไฟมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น สร้างความปลอดภัยและดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เป็นประธานพิธีเปิดโครงการบริหารจัดการต้นไม้ในพื้นที่ตำบลช่องสะเดา จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีผู้แทนจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสลักพระ หมวดทางหลวงศรีสวัสดิ์ หน่วยป้องกันรักษาป่าที่กจ.1 ท่าเสา และหน่วยงานท้องถิ่นร่วมกิจกรรม ณ วัดหมอเท่า ตำบลช่องสะเดา จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
เรามาทำงานก็คือเป็นเรื่องของการบริหารต้นไม้ที่อยู่ในแนวระบบจำหน่ายของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ก็คือเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐที่เป็นเจ้าของต้นไม้ดูแลต้นไม้แล้วก็ท้องถิ่น ตั้งแต่มีการลิดรอนนะครับสำหรับต้นไม้ที่เป็นต้นไม้ยืนต้น หรือมีการตัดแต่งทรงพุ่มเพื่อให้มีความปลอดภัยเวลา มีลมกันโชกแรงหรือกิ่งไม้หักจะได้ไม่ทำให้ระบบจำหน่ายเราชำรุดจะนำมาซึ่งเหตุการณ์ไฟดับบางต้นที่มีโครงสร้างต้นไม้ที่ทรุดโทรมเราก็จะล้มต้นล้มกอซะเป็นการดูแลความปลอดภัยของรถหรือประชาชนที่สัญจรในพื้นที่นั้นด้วยครับการบริหารจัดการต้นไม้เนี่ยครับ เราดูแลทั้งปีแต่ฤดูร้อนเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือพายุฤดูร้อนนะครับซึ่งจะมาพร้อมกับลมซึ่งลมพวกนี้ทำให้กิ่งไม้ถ้าหากว่าไม่มีการบริหารจัดการเนี่ยอาจจะล้มหรือหักแล้วทำให้เกิดไฟดับได้ครับรวมทั้งในเรื่องของ อันตรายที่เกิดกับรถที่สัญจรไปมา
ผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคบอกว่า PEA มุ่งพัฒนาโครงข่ายไฟฟ้าให้มีเสถียรภาพ ลดปัญหากระแสไฟฟ้าขัดข้องที่มีสาเหตุจากต้นไม้ใหญ่ใกล้แนวสายไฟฟ้าที่อยู่ในพื้นที่พิเศษ ซึ่ง PEA ไม่สามารถดำเนินการตัดได้โดยพลการ ถ้าไม่ได้รับอนุญาตจากหน่วยงานในพื้นที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและหน่วยงานท้องถิ่น
เราจะมีการ ตรวจสอบแล้วก็ลิดรอนทุกๆ6เดือนอันนี้เป็นแผนปกติแต่ระหว่างช่วงก่อนจะครบ6เดือนเนี่ยเราก็จะมีหน่วยงานที่คอยลาดตระเวนรวมทั้งใช้ข้อมูลในระบบนะครับเราสามารถใช้ข้อมูลพวกนี้ครับมาเข้าหาพื้นที่ที่มีเหตุไฟดับจากต้นไม้ได้ครับในกรณีที่ประชาชนพบนะครับไม่ว่าจะเป็นกิ่งไม้ที่ใกล้หรือสิ่งปลูกสร้างที่ใกล้กับระบบจำหน่ายรวมทั้งโครงสร้างระบบไฟฟ้าที่ ดูแล้วชำรุดหรือไม่มั่นคงนะครับขอให้แจ้งมาที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในกรณีที่ไม่สะดวกก็โทร 1129 กรณีที่สะดวกติดต่อที่สำนักงานการไฟฟ้าในพื้นที่ได้ทุกสาขาครับ